ครับผม สวัสดี FC ทุกคนเนาะครับผม ก็มาพบกับช่องโชคพารวยเนาะครับผม มื้อนี้ก็ได้แนวทางของปู่สกลเนาะครับ ฮานอยเนาะครับ ฮานอยของปู่สกลเนาะครับผม ว่าสิได้ตัวใดหรือแนวทางตัวใด ให้ FC มาชม หรือมาติดตามไปพร้อมๆ กันเลยครับ ครับ เมื่อวานก็โชคก็ขอโทษด้วยครับเด้อ ตอบคอมเมนต์ไอ้ FC ผิดเนาะครับผม ขอโทษหลายๆ ครับ นั่นล่ะ บ่ได้อ่านแล้วก็ไตร่ตรองดีๆ เนาะครับผม โชคก็ขอโทษขออภัย FC ด้วยครับ และเมื่อวานนี้ของปู่ก็เข้าเทิงสองตัวกับสามตัวเนาะครับ มันมีชุดที่สองมา ปู่เพิ่นย้ำนะครับว่าเน้นตัวนี้ แต่โชคบ่ได้เอาลงเนาะครับ โชคบ่ได้เอาลง เอาลงบ่ทันเนาะครับ ก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนนะครับผม ครับ มาเบิ่งเนาะครับว่าตัวเลขหรือแนวทางของปู่สกลสิมีตัวใดแน่เนาะครับ เลขฮานอยเนาะครับ วันที่ 18 นะครับ สิงหา 64 ฮานอยของปู่สกลเนาะครับ มีตัวใดแน่นะครับ เบิ่งครับ มี 770 นะครับ 787 นะครับ 782 761 นะครับ 87 70 28 61 นะครับ วิ่ง 7 นะครับผม ครับ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงเลขวิ่งให้นะครับ ก็ขอโทษนะครับ ขอโทษ FC เนาะครับเนาะ นี่ครับ เลขปู่สกลนะครับ เลขฮานอยครับผม ของมื้อนี้ ถ้ามีชุดที่สองของปู่ส่งมา เดี๋ยวโชคสิลงให้เลยเด้อครับเด้อ เมื่อวานบ่ได้ลงให้ FC เนาะครับ ก็ปู่ก็ย้ำมาก็ถืกสามตัวกับสองตัวนะครับ ครับ ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้เด้อครับ เพื่อสิได้บ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆ เนาะครับผม โชคก็สิหาแนวทางเด็ดๆ ให้ FC ทุกคนเนาะครับ ครับ ก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ FC ทุกคนนะครับ เลขปู่ฮานอยนะครับผม FC คนใดก็มีโชคมีหยังก็สิถืกปังๆ นะครับผม ถืกจักพุ้นละฮอดออกพรรษาพุ้นละครับ ปู่ว่า ครับ เว้าผิดเว้าถืกก็ขอโทษขออภัย FC ทุกคนนะครับผม ครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยในเด้อครับเด้อ พอสิได้หาแนวทางเด็ดๆฝาก FC นะครับ บ่ให้พลาดเนาะครับ ครับผม กะโชคกะขอโทษด้วยครับที่ตอบคอมเมนต์ผิดเนาะครับ ว่าปู่วิ่งโตใดเนาะครับ แต่โชคตอบผิดเนาะครับ ก็ขอโทษขออภัย FC ด้วยครับเด้อ ครับผม โชคกะขอให้ FC มื้อนี้เขาถืกเด้อครับเด้อ ถืกสุคนเนาะครับผม ที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะครับ ครับผม ครับ โชคกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับ สวัสดีครับ